ยอดใหม่หลังจากเฮาตัดแต่งทำสาวยอดใหม่ก็มาแล้วครับ เฮากระแทกน้ำ ให้น้ำเร่งน้ำเขา ยอดใหม่มันก็มา เฮาก็จะต้องบำรุงยอดให้มันแข็งแรงแล้วก็มีการเลือก เลือกกิ่งประธาน ตัวใดที่เฮาบ่เอาเฮาก็ทาบ ครับทาบ เพื่อไปขยายหรือแบ่งปันขายให้กับผู้ที่สนใจก็ว่าไป นี่เป็นเทคนิค สำหรับท่านที่เฮ็ดสวนพุทรา การไว้กิ่งมันต้องไว้ลักษณะตัววี ไว้ได้บ่เกินต้นหนึ่งบ่ควรเกินสองกิ่ง ถ้าไว้กิ่งหนึ่งนี่ก็หรูดี ถ้าผู้ใดปลูกหลายๆก็ไว้กิ่งเดียวนั่นล่ะดีหลาย ดูแลง่าย ดกโต อ่าจำนวนอาจจะบ่หลาย แต่ว่ามันดกมันโต อ่าเราต้องเลือกเอา ครับการบำรุงก็บ่ยาก เทคนิคการให้ปุ๋ยให้หยัง ผมเคยบอกไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ระยะนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปทาง YouTube อ่ะมาพบปะกัน ท่านใดที่สนใจ ท่านใดที่สงสัย ท่านใดที่อยากจะพูดคุย สอบถามเกี่ยวกับเรื่องวงจรของพุทรา ครับโทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ แปด ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง แปด สวนโชคชัยอุบล ต้องการกิ่งพันธุ์ดีคุณภาพเฮาเลือกแต่กิ่งใหม่เฮาบ่เลือกกิ่งแก่กิ่งเก่า มันโตช้า อ่า ดังนั้นสนใจก็ทักมาโทรมาคุยมา สอบถามมา โอเคบ่ครับ สวนโชคชัยอุบล การให้ปุ๋ยระยะนี้ก็เป็นการเร่งโต เขาต้องการไนโตรเจนครับ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ให้ลงไป ให้ลงไป โอเค ปุ๋ยคอกน้ำเสริมลงไป น้ำอัดได้หลาย สวัสดี